Good evening สวัสดีตอนเย็นครับท่านผู้ชมครับหนอเจมส์นะครับ evening ครับตอนเย็นครับ นะฮะ อันนี้ท่านทราบไหมครับว่าน้ำในนี้มันคืออะไรฮะ บางคนยังคิดว่ามันเป็นน้ำชา ท่านคิดผิดแล้วครับไม่ใช่ครับ <laughs> นะฮะอันนี้คือน้ำที่ผมกลั่นออกจาก ขุยมะพร้าวนะครับเราจะได้น้ำด่างในลักษณะอย่างนี้นะครับอันนี้คือขุยมะพร้าวนะ ทีนี้ ทำไมผมถึงจะต้องมากลั่นนำเอาน้ำจากที่กรองจากขุยมะพร้าวเนี่ยออกมาทราบไหมครับท่านผู้ชมครับ ที่ผมต้องทำเพราะว่า น้ำที่กรองขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับมันมีสภาพเป็น เป็น เป็นด่างฮะ เพราะนั้นเนี่ย น้ำที่มันออกจากขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะมีสภาพด่าง แล้วด่างในที่เนี้ย มันจะทำให้ราก ของต้นไม้เนี่ยนะครับที่เราชำเนี่ยนะ มันไม่งอกฮะท่านผู้ชมฮะ มันไม่งอกนะครับ ทีนี้เอ่อตอนที่ผมดูในคลิปวิดีโอในหลายๆคลิปเนี่ยนะครับ เอ่อเขาบอกว่าเวลาที่ผมจะชำพวกต้นไม้เนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องขุยใช้ขุยมะพร้าว แต่ไม่มีคลิปไหนที่บอกว่าขุยมะพร้าวเนี่ยมันป้องกันไม่ให้รากงอก นะ บังเอิญผมไป บังเอิญผมไปเปิดอยู่คลิปหนึ่งนะครับบังเอิญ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 เนี่ยไปเปิดอยู่คลิปหนึ่งนะครับก็ เขาบอกว่า ถ้าคุณจะนำเอาขุยมะพร้าวเนี่ยนะมาเพาะต้นไม้คุณจะต้องทำยังไงให้ขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับมันคายน้ำออก ก่อนเนี่ย จากน้ำที่มันเป็นสีน้ำตาลหรือน้ำด่างประเภทนี้นะครับให้ต้องต้องให้ใสเลยฮะ ต้องให้ใสเลยฮะ ถึงจะสามารถใช้ได้ ถามว่าไอ้อย่างนี้ใช้ได้ไหมครับ คำตอบคือยังไม่ได้ฮะมันจะต้องใสก่อนเนี่ยฮะเพราะนั้นเนี่ยผมถึงจะต้องนำเอา ขุยมะพร้าวเนี่ยมาแช่น้ำแล้วก็ กลั่นบีบ เอาสควีซให้สควีซให้อ่า อ่าน้ำด่างตัวเนี้ยมันออกมานะครับอันนี้ก็คือครั้งแรกนะครับครั้งแรกนี่ยังยังยังขนาดนี้ครับมันจะต้องประมาณสามครั้งถึงจะทำได้ถึงจะใช้ได้นะครับนี่ลองมาดูขุยมะพร้าวกันดีกว่าที่ผมทำ นี่ครับ ขุยมะพร้าวที่ผม ทำไว้เนี่ยอยู่เนี่ยอันนี้คือผ่านการ คัดเอาน้ำออกเนี่ย ครั้งแรก ครั้งแรกแล้วนะครับเนี่ยนะเนี่ยคือขุยมะพร้าว ที่ผมทำไว้เนี่ยอันนี้คือขุยมะพร้าวนะที่ผมทำไว้ เนี่ยฮะมันจะต้องผ่านอีกอย่างน้อยสองครั้งสองสองถึงสามครั้งครับถึงจะถึงจะใช้ได้จนกว่าน้ำจะใส ฮะท่านผู้ชม จนกว่าน้ำจะใสไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับ เอ่อเวลาเราไปชำต้นไม้เนี่ย เราก็อาจจะเกิดความสงสัยว่าไอ้เหตุที่รากเนี่ย มันไม่งอกเนี่ย มันเพราะว่าพันธุ์ต้นไม้ที่เรามาใช้ไว้เนี่ย มันดีหรือเปล่า ท่านคิดผิดครับ บางทีถ้าหากว่าพันธุ์ต้นไม้เนี่ยมันดี แต่ว่าเราไปเจอขุยมะพร้าวที่มันมีสารประเภทเนี่ยนะสารที่ป้องกันอาการรากงอกเนี่ยนะ มันก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยรากไม่งอกทำให้เราเข้าใจว่าพันพันต้นไม้หรือกิ่งพันต้นไม้เนี่ยมันไม่มีคุณภาพ จริงๆไม่ใช่ครับมันมันก็จะมีขุยมะพร้าวเนี่ยนะเป็นตัวแปร อย่างหนึ่งนะครับในการทำขุยมะพร้าวเพราะว่าขุยมะพร้าวเนี่ยสภาพของมันคือความมันเป็นด่างเนี่ยเนี่ยความด่างเนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่เขาเอาไปทำสบู่กันเนี่ยดูผิวผมด้านนี้กับดูผิวที่มือผมเห็นไหมฮะ ออร่าต่างกันเลยไหม <laughs> เนี่ยผิวตรงเนี้ยเนี่ยผมใช้ผมใช้กาบมาผมใช้ขุยมะพร้าวเนี่ยใช้ใช้มือตรงเนี้ย สยามขุยมะพร้าวเนี่ยมันก็เลยทำให้มือผมเนี่ยฮะมันมันมันเฉดสีผิวกับกับข้างบนเนี่ยนะมันเป็นเฉดที่แตกต่างกันเห็นไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยน้ำด่างที่ใช้จากขุยมะพร้าวเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าผมจะทิ้ง ท่านผู้ชม ตอนแรกผมคิดว่าผมจะทิ้งแต่ผมคิดดูอีกทีนึงผมว่าผมไม่ทิ้งดีกว่า สมัยก่อนเนี่ยผมเคยทำสบู่ฮะผมทำสบู่ขุยกาแฟทำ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 สบู่กากกาแฟ เนี่ยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะไอ้น้ำที่ทำจากขุยมะพร้าวเนี่ย ผมว่าผมเอาไปทำน้ำด่างดีกว่าทำเป็นสบู่ขุยมะพร้าวดีกว่า นะทำเป็นสบู่ขุยมะพร้าวแล้วอันเนี้ยมันเป็นอะไรครับ อ่ามันเป็นสครับท่านผู้ชมนี่มันเป็นสครับนี่ไหม เป็นสครับไหมเป็นสครับเนี่ยเราสามารถใช้ได้แล้วเราล้างออกได้นะฮะเนี่ยฮะ เนี่ยเป็นสครับเพราะนั้นเนี่ย ผมคิดใหม่ละ เดี๋ยวผมเอาน้ำจากตรงเนี้ยไปทำสบู่ดีกว่า ถามว่าผมจะทำยังไงง่ายนิดเดียวครับผมไปซื้อสบู่เหลวมา <laughs> แล้วยังไงผมก็เอาน้ำในนี้ใส่เข้าไป เออลืมบอกท่านผู้ชมวันนี้ผมเพิ่งทำไอ้นี่เสร็จผมเพิ่งทำน้ำยาน้ำยาซักผ้าเสร็จจากจากของธกสเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมไม่ได้ซื้อน้ำยาซักผ้ามาสองปีแล้วนะ เออสี่ปีแล้วผมไม่ได้ซื้อน้ำยาซักผ้ามาสี่ปีแล้วครับ เพราะว่าทำเองฮะทำเองใช้เองน้ำยาล้างจานก็ไม่เคยซื้อเลยครับสี่ปีห้าปีแล้วสี่ห้าปีแล้วเนี่ยไม่เคยซื้อเลยทำเองตลอดครับเนี่ยฮะอันนี้คือน้ำด่างผมจะเอาไปผสมทำสบู่นะครับอันนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือที่มาของที่จะบอกว่า เวลาเราซื้อขุยมะพร้าวมา แล้วจะเอามาเพาะต้นไม้ นะ อย่างแรกจะต้องแช่ขุยมะพร้าวแล้วเอาน้ำด่างออกให้หมดก่อนเอาสารด่างที่มาจากขุยมะพร้าวเนี่ยออกให้หมดก่อน จึงจะแช่จึงจึงจะสามารถปลูกแล้วขึ้น อ่าจึงจะสามารถปลูกแล้วขึ้น ถ้าหากว่าเราไม่ได้เอาสาร สารด่างจากขุยมะพร้าวเนี่ยออก น้ำน้ำของขุยมะพร้าวเนี่ยออกตัวตัวขุยมะพร้าวเราไม่ได้ทำออกเนี่ย ผลที่ตามมาคือแทนที่รากมันจะงอก รากมันจะไม่งอกทำให้เราเข้าใจว่า ทำให้เราเข้าใจว่าขุยมะพร้าวเนี่ยอ่ากิ่งพันธุ์เนี่ยไม่มีคุณภาพซึ่งไม่ใช่ครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำอย่างไรให้น้ำด่างมันออกก่อนเราถึงจะสามารถนำขุยมะพร้าวไปใช้ได้ขุยมะพร้าวไปใช้ได้อย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งนะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวเมมมันจะเต็มครับเดี๋ยววันจะหมดก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ